สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้พาท่านผู้ชมไปที่เลยก่อนเลย
ครับ
นะครับไปที่เลยก่อนเลย
ครับ
ไปที่จังหวัดเลยก่อนเลย
เออ สองเลย
นะฮะ สองไปที่จังหวัดเลยก่อนข่าวอื่นเลยนะฮะเพราะว่าวันนี้ที่นั่น
นะครับ
มีเหตุไฟไหม้ป่าขึ้นนะครับที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับนี่ครับ ข่าวว่าเกิดขึ้นมาเนี่ย3 วันแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าตอนบ่ายนั้นไฟจะลุกโหมค่อนข้างรุนแรงเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็กินอาณาบริเวณซึ่งทำให้นะครับ ป่าเนี่ยเสียหายไปแล้วไม่น้อยกว่า400ไร่
ครับ
ซึ่งรายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นเราจะพูดคุยกับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ
ครับ
คุณฑิตศักดิ์ สุริยาชัยวัฒนะนะครับ คุณฑิตศักดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณกนกคุณธีระและคุณบรรจงครับผม
ครับตอนนี้ไฟดับหรือยังครับ
อ๋อเราควบคุมเพลิงได้ตั้งแต่เมื่อเวลาประมาณ 17:30 น.แล้วครับผม
ครับควบคุมเพลิงไว้ได้ใช่ไหมฮะ
ครับผมตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเข้าเคลียร์พื้นที่
ก็
เรื่องของไฟที่ยังอยู่พื้นล่างที่ยังที่คุกรุ่นนะพยายามคุมไว้ให้จะได้ไม่เกิดเวลามีลมมาเราจะได้ไม่เกิดไฟลุกขึ้นมาอีกครับ
ก็คือไฟโหมแรงๆเนี่ยไม่มีแล้วแต่อาจจะมีไฟคุอยู่บ้างบางจุดใช่ไหมครับ
ครับตรงจุดที่เป็นกิ่งไม้ขอนไม้อย่างเงี้ยตามหญ้าที่มันเป็นเชื้อเพลิงที่สะสมอยู่เราก็ต้องเฝ้าระวังและก็ดับให้สนิทครับ
ครับ ที่เราควบคุมเพลิงได้เนี่ยเราใช้วิธียังไงครับหัวหน้าฮะ
ก็คือเรา ต้องอธิบายอย่างหนึ่งคือว่าในจุดที่ไหม้เนี่ยมันเป็นทุ่งป่าหญ้าคา
ครับ ครับ
ทุ่งป่าหญ้าคานะไฟลุกสูงแล้วก็เราต้องรอดูจังหวะลมเนี่ยแล้วเราก็ใช้ทั้งคนแล้วก็รถไถ
ครับ
ปาดแนว กำจัดเชื้อออกก่อนทำแนวกันไฟ เพื่อที่จะกำจัดเส้นทางของไฟก่อนนะฮะ
อ๋อฮะ
ครับ
แล้วก็ให้คนเข้าไปดับตอนที่ไฟอ่อน
อ๋อ
คือต้องเข้าใจว่าเวลาลมมาเนี่ยไฟแรงมากสำหรับ ไฟที่ไหม้ป่าหญ้าคานะฮะ
อื
ซึ่งมันเป็นอันตรายกับเจ้าหน้าที่เราด้วย
ม อืมฮะ
เราก็ต้องคอยดูทางลมเลยฮะ
ฮะ
ครับ
อืม
คือเรื่องการใช้น้ำใช้อะไรเนี่ยมันเราลำบากมากใช่ไหมฮะ
อ๋อ อยู่ข้างบนนี้ค่อนข้างลำบากฮะเพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์อย่างนั้นเพราะว่ารถน้ำเนี่ยเราไม่สามารถที่จะขนขึ้นมาได้ฮะ
อืม
อืม
เราก็จะเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็จะมีถังฉีดน้ำตัวนั้นนะฮะ ถังฉีดน้ำดับไฟถังสะพายหลัง
อืม
ครับ ท่านหัวหน้าฮะไหม้มาแล้วเนี่ย3
สรุปครับ
วันแล้วใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ไม่ คืออย่างนี้ฮะต้องอธิบายว่า
ครับ
ไหม้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาหลายครั้ง คือเกิดมาตั้งแต่วันที่8น่ะเกิดอยู่ประมาณ3ครั้ง
ครับ
ครับ
แล้ววันนี้ก็เกิด3ครั้ง
อืม
นะฮะก็คือไหม้แล้วก็ดับไหม้แล้วเราก็เข้าไปดับไหม้แล้วก็เข้าไปดับ
ครับ อื
อืมฮะ
มันก็เกิดขึ้นมาเรื่อยคือมันคือต้องเรียนว่าเชื้อเพลิงเนี่ยมันสะสมมานานคือไฟเนี่ยไม่ไหม้มาประมาณ3
ม
ปีแล้วฮะ
อ๋อ
เชื้อเพลิงสะสมอยู่มากพอจังหวะที่ว่าบางทีเข้าไปดับเนี่ย แล้วไฟยังใต้พื้นล่างนี้ยังไม่หมดเนี่ยพอลมมันเข้ากันโชกเข้ามาอีกทีนึงไฟมันก็จะติดขึ้นมาอีกทีนึงคือตอนนี้เราดูแลยากมาก
ครับ
อืม
ครับ
ครับวันแรกที่เกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาเนี่ยฮะคือวันที่8เลยฮะ
ครับผมครับ
อ๋อวันที่8 3ครั้ง
ครับผม
โดยที่ มันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ
ตรงนี้เรากำลังดูหาสาเหตุอยู่นะฮะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังเช็คไปกำลังให้เจ้าหน้าที่เนี่ยหลังจากที่ดับไฟเราจะให้เจ้าหน้าที่ไปเช็คที่
ครับ
แนววงรอบของจุดที่เกิดไฟว่าสาเหตุจะมาจากพรานป่า
ครับ
จะมีคนจุดหรือว่าจะเกิดจากธรรมชาติต้องดูอีกทีหนึ่ง
อ๋
อืม
นะฮะว่าสาเหตุมันมีขึ้นมาจากหลายสาเหตุ
อ
ครับเอ๊ะครั้งนี้ถือว่าหนักที่สุดเลยว่ะฮะ
เพราะว่ามัน อ๋อ ก็ไม่ใช่เป็นว่าหนักที่สุดเพราะว่าเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วก็เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ฮะ
ครับ
แต่ว่าเมื่อ2 ปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพอดีฝนลงมาเร็ว มันก็เลยทำให้ไม่เกิดไฟแต่ปีนี้แล้งมากณวันนี้อุณหภูมิ
อืม
วันนี้นะฮะที่ข้างบนเนี่ย31 องศา
ครับ
ซึ่งภูกระดึงไม่เคยมีอุณหภูมิสูงขนาดนี้ฮะปกติอุณหภูมิเฉลี่ยณช่วงนี้จะอยู่ที่ประมาณ25
โอ้
องศา
อืม
แล้วก็ลมแรง
31 องศาบนภูกระดึงนี่ถือว่าสูงเลยใช่ไหมฮะ
สูงมากครับสูง
เวลาประมาณกี่โมงฮะ
เพราะว่า ประมาณ 10 โมงเช้านะฮะ
อ๋อฮะ
ตามที่เจ้าหน้าที่ข้างบนรายงานมา
อย่างที่คุณฑิตศักดิ์บอกว่าที่นี่ไม่มีไฟไหม้มาประมาณ3ปีแล้ว
ครับผม
แล้วก็มาเกิดขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะฮะมันก็เกิดขึ้นเองได้โดยธรรมชาติหรืออาจจะเกิด จากคนทำก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับครับใช่ครับ
เราอาณาบริเวณที่สูญเสียไปเนี่ยประมาณเท่าไหร่ฮะ
ณ ที่เป็นที่ไหม้วันนี้ฮะ170 ไร่
ครับ
ครับ
โอ้ไหม้วันนี้170ไร่
ครับผม
อืม
ครับ
นะฮะ
แล้วที่รวมทั้งหมด3วันที่ผ่านมานี่ประมาณเท่าไหร่แล้วฮะ
3 วันรวมทั้งหมดก็ เกือบ400อะฮะ
อื
ประมาณ 300-400 ไร่
เออ
ม
ประมาณนั้นเพราะมันเป็นล็อกคือเราของเราเนี่ยทำเป็นแนวกันไฟไว้อยู่ฮะตามไอโซนเนี่ย
โอ้ฮะ
ครับ
พอมันบางจังหวะมันก็ไหม้มาถึงพอถึงแนวกันชนเรา มันเราก็เข้าไประงับเพลิงตรงนั้นแต่บางจุดเนี่ยมัน
ครับ
ถ้าลมมันมาแรงๆเนี่ยลูกไฟมันก็จะข้ามแนวกันไฟเรามา
ครับ
อืม
เราก็ต้องเข้าไปปะทะทีละจุดทีละจุดนะ
ครับ
ครับ
จุดที่เกิดเหตุนี่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะไหมฮะแถวนั้น
อืม
อ๋อไม่ฮะคือต้องเรียนตรงๆว่าช่วงเนี้ยณวันนี้มีนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณ20 คน มันเป็นหน้าแล้งไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยวแล้วก็เป็นโซนที่ไม่ใช่โซนที่ท่องเที่ยวนะฮะ
อืม ครับครับ
ครับหัวหน้าครับแล้วอย่างนี้เราจะมั่นใจได้ไงครับว่าพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปเนี่ย มันจะไม่เกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาอีกฮะ
โอ้ตรงนี้คือความมั่นใจในเรื่องไม่ให้เกิดเพลิงเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ยากแต่ว่าตามนโยบายที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขกับ
ครับ
ท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชท่านมโนพัฒน์
ครับ
ได้ให้ไว้เนี่ยว่า เมื่อเกิดแล้วต้องเข้าไปที่จุดแล้วระงับไฟให้เร็วที่สุด
อืม
ครับ
อืม
พยายามระงับอย่าให้บานอย่าให้เกิดพื้นที่กว้างบานปลายแต่เรื่องที่จะระงับไม่ให้ไฟเกิดเนี่ยมันสุดวิสัยจริงๆ
ครับ โอ้ก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะเกิดอีกนะฮะ
อืม
ครับก็เราต้องส่งเราต้องให้ต้องเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังแล้วก็ มีเวรยามที่ต้องคอยดูตลอดนะฮะ
ครับ
ครับ
จุดล่อแหลมจุดอย่างเงี้ย
กำลังเจ้าหน้าที่ของอุทยานเนี่ยมีประมาณสักกี่ท่านฮะ
กำลังเจ้าหน้าที่ที่ทั้งหมดเรามีอยู่ประมาณ180กว่าคนนะฮะแต่ว่าประจำการอยู่ข้างบนเนี่ยประมาณ40คน
ฮะฮะ
นะฮะแล้วก็มีของไฟป่า2หมู่ก็ประมาณ40คนเหมือนกัน
ครับ
แต่วันนี้เราก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นไปเพิ่มจากของไฟป่าและของอุทยานขึ้นไปเพิ่มอีกประมาณ40คนนะฮะ
ครับ ครับ
ขึ้นไปช่วย
เอาละฮะ
ครับ
เอาละครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณฑิตศักดิ์ครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ผมขอบคุณ
มากครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับครับคุณกนกคุณธีระคุณบรรจง
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับจังหวัดเลยนะครับคุณฑิตศักดิ์
ครับ
สุริยาชัยวัฒนะนะครับ
ครับ
ก็ไหม้มาตั้งแต่วันที่8ตอนนั้นเกิด3ครั้งวันนี้ก็อีก3ครั้ง
ครับ
นะครับแล้วก็มันก็กระจายไปตามจุดต่างๆนะครับเพราะว่าเวลาเกิดแล้วเนี่ยบางทีลมกระโชกพัดเอาเปลวไฟไปหล่นตรงอื่นบ้างนะฮะ
ครับ
มันก็กระจายไปนะครับซึ่งวันนี้ตอนบ่ายก็ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับไฟป่าเนี่ยลุกบนหญ้าคานะครับป่าสนบนอุทยานแห่งชาติแล้วไฟก็ลามรวดเร็วนะครับไหม้เป็นวงกว้างตั้งแต่แนวเส้นทางเดินสระแก้วไปผานาน้อยไปจนถึงผาเหยียบเมฆลงไปที่น้ำตกถ้ำใหญ่นะครับทุ่งหญ้าน้ำตกทานสวรรค์นะครับซึ่งก็ไหม้ไปนะครับ ก็อย่างที่หัวหน้าบอกฮะก็ประมาณ400ไร่นะฮะ
ครับ
อืมใช่ฮะ
นี่ครับ
แล้วก็
นี่นะครับ
พูดถึงไฟป่าเนี่ยนะครับมีอีกที่หนึ่งที่อุทัยธานีภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
ครับ
ในพื้นที่อำเภอลานสักนะครับก็เกิดไฟป่า กินพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง3จุดด้วยกันนะครับ ที่กระปุกกระเปรียงเขาหูช้างและที่คลองไผ่ลวกนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยส่งกำลังไป ดับไฟป่าตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับตอนนี้ควบคุมได้3จุด แล้วก็พบว่ามีพื้นที่ถูกไฟป่า เผาทำลายเนี่ยจำนวนกว่า200ไร่นะครับ แล้วก็ยังมีบางจุดนะครับที่บริเวณห้วยแม่ดีซึ่งเป็นพื้นที่ภูเขาสูงเนี่ยตอนนี้เข้าไปดับไฟยาก ก็ยังคงไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับบริเวณยอดเขาหลายจุดนะฮะ เนี่ยฮะ
ครับ
ตรง ห้วยขาแข้ง
ห้วยขาแข้ง
ครับ